สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวเอเชียทีคครั้งแรกกับพ่อๆนะคะ แล้วก็ครอบครัว แล้วก็มากับน้องสาวที่เพิ่งมาจากเยอรมันนะคะ เพิ่งเคยเห็นชิงช้าสวรรค์ที่ใหญ่มากนะคะ เราก็จะลองไปถามราคาค่าตั๋วดูนะคะ โอ้โห คนละ500 บาทค่ะ เราก็ตัดสินใจเข้าไปเลยนะคะ ได้เวลาขึ้นชิงช้าสวรรค์แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของครอบครัวเราเลย โอ้ยตื่นเต้นมากๆ อีพ่อๆก็คือเดินนำไปแล้วหนึ่ง ชอบตื่นเต้น เพิ่งเคยจะเห็น เพิ่งเคยจะมาพบมาเจออะไรแบบนี้ เดินนำแม่ไปเลยนะจ๊ะ นางก็คือตื่นเต้นเหมือนกัน คือครั้งแรกของนาง นางก็แบบเหมือนเปิดประสบการณ์ใหม่
เป็นไง มีแอร์ไหมเธอ
Serious. อาจัง
นอนในนี้เลยนะเนี่ยสามรอบเนี่ย
นี่กลัวความสูงเลย
สามรอบนอนในนี้เลยนะ
สามารถนอนได้
ไม่ตั้งแปดคนอะ
อันนี้คือแบบ อย่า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  เสียว
หนึ่งสองสาม
ก็จะมากเลย
Ja, <laughs> sorry.
500 บาทนี่คือนั่งได้3รอบนะคะ แม่ๆเพื่อนๆ นั่งวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ3รอบ